หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงดับขันธปรินิพพานจากไปแล้ว ได้มีพระสงฆ์สาวกผู้ทรงศีลทรงธรรมจำนวน7รูปจำพรรษาอยู่ในโรหณชนบทด้วยความผาสุก ครั้นพอออกพรรษาแล้วหัวหน้าคณะสงฆ์หมู่นั้นได้เอ่ยชวนพระภิกษุผู้เป็นศิษย์อีก6รูปขึ้นว่า ท่านทั้งหลายบัดนี้ออกพรรษาแล้วเราควรจะจาริกไปกราบนมัสการต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธองค์กันเถิด เหล่าพระภิกษุลูกศิษย์ก็ต่างเห็นด้วยแบกกลดสะพายบาตรเดินรอนแรมตามกันไป แต่ระยะจากโรหณชนบทไปยังต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้นอยู่ห่างไกลกันมากทั้งยังมีป่าเขาลำเนาไพรกั้นบังคณะสงฆ์ผู้แสวงบุญทั้ง7รูปจึงต้องหยุดพักปักกลดระหว่างทาง คืนวันหนึ่งขณะที่หยุดพักปักกลดอยู่กลางดงลึกและต่างนอนหลับไปด้วยความเหนื่อยอ่อนนั้นทันใดท่านทั้ง7รูปก็ต่างพากันสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงลึกลับร้องโหยหวนดังแว่วมาในดงมืดอย่างน่าหวาดกลัว พระอาจารย์นั่นเสียงอะไร เหล่าพระภิกษุผู้เป็นศิษย์ต่างพากันถาม พระอาจารย์ผู้เป็นหัวหน้าคณะยังไม่ให้คำตอบท่านนิ่งเฝ้ารอคอยดูสถานการณ์แล้วครู่เดียวเท่านั้นก็ได้เห็นอมนุษย์ตนหนึ่งรูปร่างผอมสูงแปลกประหลาดห่มจีวรคล้ายพระแต่มีเปลวไฟร้อนแดงลุกไหม้โพลงโพลงอยู่บนหัวกำลังเดินโซซัดโซเซร้องเสียงดังโหยหวนอย่างทุกข์ทรมานตรงมาเจ้าอมนุษย์กลางดงตนนั้นเดินมาหยุดต่อหน้าคณะพระภิกษุสงฆ์แล้วนั่งลงประนมมือน้อมนมัสการพลางคร่ำครวญวิงวอนว่า ช่วยด้วยช่วยด้วยทุกข์ทรมานเหลือเกินขอได้โปรดช่วยด้วยเถิด พระภิกษุผู้เป็นหัวหน้าคณะแสวงบุญเมื่อได้เห็นสภาพของอมนุษย์ที่น่าสังเวชตนนั้นแล้วจึงถามไปว่า อมนุษย์เจ้าเป็นใครทำไมห่มจีวรและถูกไฟลุกไหม้แผดเผาอยู่เช่นนี้ ข้าพเจ้าเป็นเปรตเป็นเปรตบาปกำลังรับกรรมอยู่กลางดงแต่ก่อนข้าพเจ้าก็เป็นพระเหมือนกับท่านทั้งหลายนั่นแหละ โอ้เป็นเปรตหรือนี่ ใช่แล้วข้าพเจ้าเป็นเปรตต้องถูกไฟบาปแผดเผาหัวตลอดเวลาน้ำและอาหารก็ไม่ได้กินเดินวนเวียนอยู่ในดงนี้ พระคุณเจ้า ทำบาปกรรมอะไรไว้หรือจึงต้องมารับกรรมอยู่กลางดง หัวหน้าคณะสงฆ์ถามด้วยความเวทนา เปรตบาปตนนั้นสะอื้นพลางเล่าอดีตกรรมของตนให้ฟังดังนี้ว่า นานมาแล้วมีพระหลวงตารูปหนึ่งบวชเมื่อตอนแก่แต่ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติธรรมตามคำสอนของพระพุทธองค์แต่อย่างใด ครั้นพออายุล่วงเลยเพิ่มมากขึ้นก็เกิดมีจิตเป็นอกุศลหลงผิดคิดอยากจะได้ลาภคือภัตตาหารและปัจจัยอื่นๆมาโดยง่ายจึงวางแผนการหลอกลวงเหล่าสาธุชนโดยท่านพระหลวงตารูปนั้นได้ไปหาตุ่มใส่น้ำใบใหญ่มาใบหนึ่งแล้วขุดหลุมฝังไว้ภายในกุฏิชั้นเดียวของตนอย่างมิดชิดไม่ให้มีใครได้รู้เห็นเลย วันหนึ่งเป็นวันพระวันอุโบสถเห็นผู้คนกำลังเดินเข้ามาในวัดเพื่อทำบุญจึงได้แซงบอกสามเณรน้อยรูปหนึ่งซึ่งกำลังกวาดลานวัดอยู่ในบริเวณนั้นว่า นี่เจ้าเณรน้อยหากมีใครมาหาก็จงบอกว่าหลวงตากำลังนั่งภาวนาอยู่ในกุฏินะ ขอรับท่านหลวงตา สามเณรน้อยรับคำแล้วกวาดใบไม้ต่อไปส่วนพระหลวงตารูปนั้นก็รีบเข้าไปในกุฏิแล้วมุดลงไปซ่อนตัวอยู่ในตุ่มใต้ดินตามแผนการของตน สาธุชนเหล่านั้นเมื่อเดินผ่านสามเณรน้อยจึงไต่ถามขึ้นว่า เณรน้อยหลวงตาท่านอยู่ไหมพวกโยมจะมาทำบุญ อยู่ครับท่านอยู่ในกุฏินั่นแหละท่านกำลังนั่งภาวนา สามเณรน้อยตอบตามที่หลวงตาสั่งไว้แล้วกวาดลานวัดต่อไป สาธุชนกลุ่มนั้นจึงพากันเข้าไปในกุฏิแต่เมื่อเข้าไปแล้วนั่งรออยู่เป็นเวลานานก็ไม่เห็นท่านหลวงตาออกมาต้อนรับจึงพากันออกไปถามสามเณรน้อยอีกคนหนึ่งว่า เณรน้อยหลวงตาท่านอยู่ที่ไหนในกุฏิไม่เห็นมีเลย สามเณรน้อยจึงตอบว่า เอ๊ะเมื่อสักพักท่านยังอยู่นี่นาท่านไม่ได้ไปไหนหรอกครับเดี๋ยวผมจะไปเรียกให้นะครับ สามเณรน้อยบอกแล้วเดินนำหน้าสาธุชนกลุ่มนั้นกลับเข้าไปภายในกุฏิอีกหน คราวนี้ได้เห็นท่านหลวงตากำลังนั่งอยู่บนตั่งหลับตาอยู่ด้วยอาการอันสงบสำรวม นั่นไงครับท่านนั่งภาวนาอยู่นั่น สามเณรน้อยชี้ให้เหล่าสาธุชนดูเหล่าสาธุชนกลุ่มนั้นพากันประหลาดใจคิดว่า เอ๊ะเมื่อครู่นี้เราก็มองหากันจนทั่วแล้วนี่นาแต่ทำไมจึงไม่เห็น คิดดังนั้นแล้วจึงพากันเข้าไปก้มกราบเรียนถามท่านด้วยความสงสัยว่า ท่านหลวงตาขอรับเมื่อครู่นี้พวกกระผมเข้ามารอท่านแต่ไม่เห็นท่านไปไหนมาหรือทำไมท่านจึงมานั่งภาวนาอยู่ตรงนี้ได้ พระหลวงตาเจ้าเล่ห์จึงแสร้งลืมตาวางท่าสงบสำรวมและพูดตอบว่า โยมเอ้ยธรรมดาของพระในศาสนาของพระพุทธเจ้าหากท่านได้สำเร็จคุณธรรมอันสูงสุดแล้วการที่ท่านจะอยู่หรือว่าจะไปที่ไหนๆท่านก็ไปได้ทั้งนั้นเพราะไปด้วยฌานฤทธิ์ไปแล้วก็จะกลับมาอย่างรวดเร็วดังใจปรารถนาโดยไม่มีใครเห็นพวกโยมทั้งหลายอย่าได้แปลกใจเลย สาธุชนกลุ่มนั้นครั้นพอได้ฟังท่านหลวงตาบอกก็พากันตื่นเต้นบังเกิดความศรัทธาขึ้นทันทีพากันพูดอีกว่า โอ้ท่านหลวงตางั้นท่านคงจะต้องเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงฌานฤทธิ์แน่ๆเพราะเมื่อครู่นี้ท่านหายตัวไปพวกผมจึงมองไม่เห็นท่าน ก็สุดแท้แต่พวกโยมจะเข้าใจเถอะเรื่องอย่างนี้อาตมาภาพพูดไม่ได้หรอก พระหลวงตาตอบด้วยน้ำเสียงและท่าทางที่สงบสำรวมเหล่าสาธุชนกลุ่มนั้นขนลุกสู้ด้วยความปิติศรัทธาพากันนึกในใจว่า โอ้เป็นบุญของเราแล้วที่ได้มาพบพระอรหันต์ผู้ทรงคุณวิเศษในพระศาสนาเป็นบุญเหลือเกินเป็นบุญของพวกเรา เมื่อคิดดังนั้นจึงต่างพากันก้มกราบครั้งแล้วครั้งเล่าแล้วน้อมถวายภัตตาหารและปัจจัยให้ด้วยความปิติศรัทธาดีใจที่ได้ทำบุญกับพระอรหันต์เจ้าและนับตั้งแต่วันนั้นชื่อเสียงของพระอรหันต์หลวงตาก็ถูกเล่าลือบอกต่อกันไปปากต่อปาก หลวงตาท่านเป็นพระอรหันต์ท่านหายตัวได้ เหล่าผู้คนทั้งหลายเมื่อได้ยินฟังคำเล่าลือก็ต่างหลั่งไหลกันมานำภัตตาหารและปัจจัยต่างๆมาน้อมถวายกันอย่างล้นหลามเพราะรู้ไม่เท่าทันพระหลวงตาเจ้าเล่ห์ผู้ใช้ฤทธิ์หายตัวไปหลบซ่อนอยู่ในตุ่มรูปนั้น พระหลวงตาอรหันต์จอมปลอมรูปนี้ใช้กลอุบายหลอกลวงผู้ที่โง่เขลาอยู่เป็นเวลานานจนเกิดลาภผลเต็มกุฏิไม่ต้องออกบิณฑบาตเลย ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายโดยไม่ละอายต่อบาปกรรมของตน แล้วอีกปีหนึ่งต่อมาความลับก็ถูกเปิดเผยพระหลวงตาอรหันต์ตุ่มจอมปลอมรูปนั้นได้หายตัวไปอย่างลึกลับเหล่าผู้คนที่มาทำบุญต่างรอคอยแต่ก็คอยหายไม่เห็นท่านปรากฏกายให้เห็นดังเช่นเคย เอ๊ะท่านหายไปไหนนะท่านหายไปไหน ต่างถามหาและมองหาด้วยความพิศวงใจ 2-3 วันต่อมาก็ได้พบสิ่งผิดปกติภายในกุฏินั่นคือมีกลิ่นเหม็นลอยออกมา ผู้คนจึงพากันค้นหาในที่สุดก็พบฝาปิดที่มิดชิดซ่อนอยู่มุมห้องครั้นเมื่อเปิดออกทุกคนก็ต้องผงะเมื่อได้เห็นว่าท่านหลวงตาอรหันต์จอมปลอมผู้ทรงฌานฤทธิ์รูปนั้นนั่งคุดคู้ตายอยู่ในตุ่มท่านพระหลวงตาท่านลงไปซ่อนตัวอยู่ในตุ่มเพื่อหลอกลวงผู้คนดังเช่นเคยแต่คราวนี้ท่านเป็นลมสิ้นสติอย่างกระทันหันแล้วสิ้นใจตายอยู่ภายในตุ่มใต้ดินใบนั้น ความลับจึงได้ถูกเปิดเผยขึ้นผู้คนที่หลงผิดทั้งหลายจึงได้พากันตาสว่างรู้ความจริงว่าถูกหลอกลวงตลอดมา เปรตตนนั้นเล่ามาถึงตรงนี้ก็ร้องไห้สะอื้นด้วยความเสียใจพลางบอกอีกว่า พระคุณเจ้าทั้งหลายพระหลวงตาผู้หลอกลวงรูปนั้นก็คือข้าพเจ้านี่แหละด้วยบาปกรรมแห่งการหลอกลวงเหล่าญาติโยมให้เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์ครั้นสิ้นใจตายแล้วจึงได้มาเกิดเป็นเปรตพระที่อดอยากหิวโหยถูกไฟบาปแผดเผาเดินวนเวียนอยู่ในดงแห่งนี้ทรมานเหลือเกินพระคุณเจ้าได้โปรดหาทางช่วยเหลือด้วยเถิดช่วยด้วย เปรตบาปกลางดงลึกคร่ำครวญ เหล่าคณะสงฆ์ผู้แสวงบุญครั้นได้รับฟังแล้วก็ต่างพากันสลดหดหู่สังเวชใจยิ่งนัก ลำดับนั้นท่านหัวหน้าสงฆ์ผู้ทรงศีลทรงธรรมจึงได้ใช้ฤทธิ์ทางใจของท่านตรวจดูความเป็นไปของเปรตบาปอดีตพระหลวงตา ก็ได้เห็นว่าไม่อาจจะช่วยเหลือได้ เปรตบาปตนนี้ยังจะต้องใช้กรรมอยู่อีกนานและเมื่อพ้นจากภพเปรตนี้แล้วก็ยังจะต้องไปใช้กรรมในนรกภูมิต่อไปอีกตามแรงกรรมของตนท่านจึงได้เอ่ยขึ้นว่า เปรตบาปเอ้ยจงอดทนใช้กรรมต่อไปเถอะพวกอาตมาไม่อาจช่วยเหลือได้เพราะเป็นกฎแห่งกรรม เปรตบาปพระอรหันต์จอมปลอมครั้นได้ฟังก็สะอื้นร่ำไห้คร่ำครวญตีอกชกตัว โธ่ โธ่เอ๋ย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลย หวีดร้องดังนั้นแล้วก็ลุกขึ้นเดินส่วนเซสมซานหายลับเข้าไปในดงมืดท่ามกลางสายตาที่แสนจะสงสารเวทนาของคณะภิกษุสงฆ์ผู้เดินทางแสวงบุญ รุ่งเช้าวันต่อมาคณะภิกษุสงฆ์ผู้เดินทางแสวงบุญคณะนั้นจึงได้ออกเดินทางกันต่อไปจนกระทั่งบรรลุถึงต้นพระศรีมหาโพธิ์อันเป็นสถานที่ตรัสรู้ของพระพุทธองค์ และได้พากันน้อมนมัสการบูชาด้วยความเคารพศรัทธาอย่างลึกซึ้ง และหลังจากนั้นเรื่องของเปรตบาปอดีตพระกลางดงรูปนั้นก็ได้ถูกเล่าต่อแก่เหล่าสาธุชนจนเป็นตำนานสืบต่อกันมาจนกระทั่งปัจจุบัน ท่านสาธุชนทั้งหลายเอ่ยฟังเรื่องนี้แล้วจงใคร่ครวญนำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจตนเองเถิดผู้ที่เจ้าเล่ห์หลอกลวงผู้อื่นเพื่อหวังประโยชน์นั้นมีหลายรูปแบบจงใช้สติปัญญาของตนพิจารณาให้ดีอย่าได้หลงเชื่อใครง่ายๆส่วนผู้ที่หลอกลวงผู้อื่นเพื่อปากท้องของตนเองนั้นก็ได้ชื่อว่าทำบาปจะต้องได้รับกรรมสนองจะต้องไปเกิดเป็นเปรตเป็นสัตว์นรกเหมือนพระหลวงตาอรหันตุ่มจอมปลอมรูปนั้นตามคำสอนของพระพุทธองค์ที่ทรงตรัสสอนเอาไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกนี้ถึงตายไปแล้วก็ยังต้องเศร้าโศกในโลกหน้าอีกชื่อว่าจะต้องเศร้าโศกในโลกทั้งสองเขาย่อมเศร้าโศกย่อมเดือดร้อนเพราะผลแห่งกรรมของตน